ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ค่ะ ถือว่าเป็นปัญหาครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของการท่องเที่ยวครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเราก็จำเป็นจะต้องรับมือกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ที่จีนเท่านั้นที่ผู้นำของจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประกาศห้ามนักท่องเที่ยวจีนในเมืองอู่ฮั่นไปเที่ยวที่ประเทศอื่นๆ แล้วผลพวงนี้เนี่ยข้ามมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว ภาคการท่องเที่ยวประเมินกันนะคะว่ารอบนี้โอกาสที่จะสูญเสียรายได้จากภาคการท่องเที่ยวซึ่งนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยถือว่าเป็นตลาดหลักด้วยน่าจะไม่ต่ำกว่าหลักแสนล้านแต่สถานการณ์ที่เป็นอยู่แบบนี้เนี่ยหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะจะร่วมมือกันก้าวข้ามผ่านอุปสรรคที่เกิดขึ้นไปได้อย่างไรเราจะมองปัญหานี้ร่วมกันนะคะวันนี้พูดคุยกับดร.วสุเชษฐ์โสภณเสถียรรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่ภาคการท่องเที่ยวประเมินว่ารายได้เราน่าจะหายไปหลัก300,000 ล้านเราประเมินสูงไปป่ะคะจะเป็นได้ถึงขนาดนั้นจริงๆเลยหรือเปล่า
หลายๆท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราพูดเวอร์ไปไหมหรืออะไรต่างๆไหมก็ต้องเรียนตรงว่าตัวเลขปัจจุบันรายได้ที่เรานำเข้าประเทศไทยจริงๆจากนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะยิ่งเป็นตลาดจีนตรงนี้เนี่ยเราทำประมาณนั้นจริงๆคือเดือนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
นะครับเฉพาะที่เป็นกรุ๊ปทัวร์เนี่ยเรามีรายได้เข้าประเทศไม่ต่ำกว่า 30,000 ล้านบาทต่อเดือนยังไม่รวม
ค่ะ
FIT นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกันเองอีกอะไรอีกเพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งเนี่ยเรามีรายได้ทำรายได้เข้าประเทศไทยจากคนจีนไม่ต่ำกว่าเดือนละ 40,000 ล้านบาท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยเราประเมินแบบเข้าข้างตัวเองก็คือ3เดือนแต่ประเมินจาก
ค่ะ
สถิติต่างๆที่เคยมีมาเมื่อก่อนอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดนกเป็นโรคซาร์เรามี ตัวเลขสถิติอยู่ที่ประมาณ6เดือนเป็นอย่างน้อย
ค่ะ
แต่อันนั้นเนี่ยเป็นตัวเลขที่เป็นโรคระบาดปกติยังไม่รวมถึงยังไม่มีเหตุการณ์ขนาดนี้ว่าประเทศจีนเขาปิดประเทศ
ค่ะ
ห้ามคนออกเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะรุนแรงมากที่สุดในวงการการท่องเที่ยวของประเทศไทยแล้วแหละไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
20 ปีเราไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้
300,000 ล้านเนี่ยคือนับตั้งแต่ช่วงมกราคม
6 เดือน
ไฮซีซั่นยาวไปจนถึงน่าจะประมาณเดือนพฤษภากรกฎาได้
ใช่ครับ ครับก็ประมาณ2ไตรมาสแรกของปีนี้
เชื่อว่ามีนาคมเนี่ยน่าจะไม่ยุติลงง่ายๆใช่ไหมคะการแพร่ระบาดของโรค
ก็ในความคาดหวังเราก็มองโลกในแง่ดีเราหวังว่ามันควรจะหยุดหรือควรจะมีคำตอบอะไรที่ชัดเจน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าจากที่ผมเรียนแต่แรกแล้วว่าเป็นตัวเลขที่มีสถิติจากโรคเก่าที่เคยเป็นมาซึ่งมันเบาบางกว่านี้เราเป็น6เดือน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็คาดว่าอย่างน้อยๆอย่างประมาณการได้ก็น่าจะอยู่ประมาณ6เดือน นะครับแล้วก็6เดือนเสร็จปุ๊บตรงนี้เนี่ยถ้าเราพูดเฉพาะตลาดจีนเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะกลับมาไหมเขาพร้อมที่ออกเดินทางหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะอย่างล่าสุดณเวลานี้นะคะถ้าเรานับตั้งแต่เดือนช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานักท่องเที่ยวจีนหายไปเท่าไหร่แล้ว
ครับ เดือนหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณ 300,000 คนเป็นอย่างน้อยเป็นปกติ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงมกราคมเนี่ยจะเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งเขาจะมีเข้ามาเพิ่มทวีคูณ เพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเดือนกว่าๆเนี่ยหายไปรวมเทศกาลตรุษจีนไม่น่าหายไปไม่ต่ำกว่า 500,000 คน
ค่ะ
ครับ
คือยกเลิกหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์หรือว่า FIT ที่ backpack มาเองก็หายหมดเลยเหรอคะ
ในส่วนหนึ่งที่พวกเราดูแลอยู่ก็คือเป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับอันนี้เป็น 100% เลยที่การยกเลิกทั้งหมดที่มาจากทางประเทศจีนนะครับรวมถึงฮ่องกงมาเก๊าก็เริ่มมีการยกเลิกตรงนี้ด้วยนะครับเพราะอยู่ในการดูแลของเขานะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังข้ามไปนะครับยังมี
อืม ค่ะ ค่ะ
panic ข้ามไปไม่ว่าเฉพาะของจีนอย่างเดียวก็เริ่มมีชาติอื่นๆเพื่อนบ้านชาวเอเชียต่างๆที่เข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเป็นญี่ปุ่นก็เริ่มมีการเลื่อนเดินทางหรือเพื่อชะลอตัวดูความชัดเจนของ
ค่ะ
โรคนี้ว่าเป็นอย่างไรกันครับ
ค่ะเราดูผลกระทบที่เกิดขึ้นตั้งแต่มกราคมไล่มาเรื่อยจนถึงตอนนี้เนี่ยคือกุมภาพันธ์แล้วนะคะก็มีรายงานว่าธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวเนี่ยได้รับผลกระทบถึงขั้นชัตดาวน์ไปบ้างแล้วก็มีจริงหรือเปล่าคะ
ครับ เริ่มมีแล้วครับจริงครับจริงครับตรงนี้เนี่ยมีหลายๆส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่น ร้านรวงที่ทำธุรกิจค้าขายกับคนจีนนะครับจะเห็นได้ว่าแถวโซนนิ่งแถวถนนลาดกระบังอะไรมีห้องพักมีโรงแรมมีร้านอาหารมีร้านช้อปปิ้งต่างๆพวกนี้หลายๆที่เริ่มมีการปิดร้าน
ค่ะ
นะครับเริ่มมีการปิดร้านเลยหรือว่ารถทัวร์ที่ให้บริการกับนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มจีนโดยเฉพาะ
ค่ะ
ตอนนี้จอดเลยในเขตกรุงเทพมหานครจอดประมาณ 5,000 คัน
คือจอดนิ่ง
จอดนิ่งสนิทไม่มีงานยกเลิกหมด
ไม่มีกรุ๊ปทัวร์มาให้บริการได้แล้ว
ใช่ครับใช่ครับไม่รวม
แม้กระทั่งตลาดอื่นก็ไม่มีเลยเหรอคะ
ตลาดอื่นก็มีแต่เป็นเบาบางกว่านี้ก็จะเป็นรถอีกส่วนหนึ่งที่วิ่งอยู่ตรงนั้นอีกประมาณ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
2-3 พันคัน 1,000-2,000 คันรวมถึงไม่รวมเฉพาะกรุงเทพรวมถึงภูเก็ตรวมถึงกระบี่รวมถึงเชียงใหม่ตอนนี้เราโดนผลกระทบทั้งหมดซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยนะครับเราคาดการณ์ว่า
ค่ะ ค่ะ
จะมีปัญหาเกี่ยวกับ คนเราที่จะต้องตกงาน
ค่ะ
กับสถานการณ์แบบนี้ไม่ต่ำกว่า10,000 คน
ตอนนี้เริ่มมีคนตกงานแล้วหรือยังคะ
เริ่มแล้วครับเริ่มร้านรวงต่างๆที่ทำธุรกิจโรงแรมห้องพักต่างๆร้านอาหารต่างๆเริ่มปิดตัว
ค่ะ
ก็ตอนนี้ 3-4 พันคนเริ่มที่จะว่างงานละ
ค่ะ
และหลายที่ที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับจีนโดยตรงก็เริ่มบอกว่าเดี๋ยวรอคำตอบผู้บริหารก่อนตอนนี้หยุดไปก่อน15วันหยุดไปก่อนเดือนหนึ่งว่าจะเอาอย่างไรแต่ทีนี้เท่าที่เรามองดูว่ามันก็ไม่มีมันไม่น่าจะมีคำตอบรวดเร็วในช่วงเวลาเดือน2เดือนตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ประเมินไว้ก่อนว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะมีผลกระทบ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นจิวเวลรี่ร้านช้อปปิ้ง
ใช่ครับ ครับ
ก็จะมีรถทัวร์ที่ให้บริการร้านอาหาร
ร้านอาหารรถทัวร์ห้องพักมัคคุเทศก์พวกนี้โดนหมดครับเป็นผลกระทบทั้งหมดครับ
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับสถานการณ์โรคที่เคยระบาดในไทยอย่างซาร์ครั้งนี้ถือว่าแรงกว่าซาร์ไหมคะ
ครับครับ แรงกว่าหลายเท่าเลยครับเพราะว่าตอนซาเนี่ยก็จะเป็นกระแสข่าวแค่ว่ามีโรคระบาดนักท่องเที่ยวบางกลุ่มก็แค่ไม่มาบางกลุ่มก็ยังมาอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้ถึงขนาดปิดประเทศห้ามคนออกคนเข้าของเขาเลยแต่อันนี้เขาปิดประเทศเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ความเชื่อมั่นยังไม่มีให้ชัดเจนว่าคำตอบในการรักษาโรคตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้มันคืออะไรรักษาได้หรือยังจะเป็นยังไงต่อไป
อืมค่ะ
เนี่ยเราจะควบคุมได้หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
ก็คิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยปัญหาก็จะค้างคาอย่างเงี้ยไปอีกช่วงระยะเวลาหนึ่งเลย
ก็อย่างน้อยๆน่าจะ2สัปดาห์กว่าที่เราจะคลี่คลายอะไรตรงนี้ได้ซึ่งแต่ตอนนี้เองทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเราก็พยายามทำงานร่วมกันหารือกันทุก2วันนะครับมีการประชุมร่วมกันหาทิศทางทางออกอยู่เราแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
เราระดมปัญหาที่เกิดขึ้นว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างภาคเอกชนโดนปัญหาอะไรธุรกิจเสียหายแค่ไหนการเก็บเงินไม่ได้มีอะไรบ้างการที่เงินไม่เข้ามามีอะไรบ้างคนตกงานเท่าไหร่บ้างนะครับส่วนหนึ่งส่วนที่2ในส่วนของธุรกิจก็คือว่าวิธีการที่จะ ช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการหรือคนที่เกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยเม็ดเงินที่มันหายไปตรงนี้จะทำอย่างไร
ค่ะ
มีนโยบายอะไรจะคนไทยเที่ยวคนไทยหรือเอากลุ่มคนที่อื่นเข้ามาเที่ยวหรืออะไรเราพยายามเร่งการตลาดทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเราพยายามผลักดัน
ค่ะพอจะมีตัวเลขไหมคะว่าธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยปิดตัวไปแล้วกี่รายจำนวนเท่าไหร่ที่ได้รับความเดือดร้อน
ตอนนี้นะครับที่ปิดตัวเลยที่ขอหยุดพักเลยอะไรเลยเดี๋ยวผมว่ามีอยู่ประมาณ 20% ละ
ค่ะ
เริ่มภายใน2สัปดาห์เนี่ยนะฮะเพราะตอนนี้วันนี้เป็นวันที่14ที่มีการประกาศตรงนี้2สัปดาห์เนี่ยตอนนี้เริ่มมีปิดไปประมาณ 10-20% ละ
ค่ะ
ในการปิดตัว
ค่ะทีนี้เราจะหาตลาดอื่นมาชดเชยได้ไหมคะอย่างตลาดอินเดียที่เขาเคยมาเที่ยวที่บ้านเราเยอะๆ
ครับ ตอนนี้ก็กำลังพยายามเร่งกันอยู่นะครับทั้งภาครัฐและเอกชนเราพยายามเร่งทำตลาดอยู่ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่คุณเฟิร์นว่านะครับว่าจะเป็นภาคตลาดอินเดียภาคตลาดเอเชียหรือว่าจะเป็นตลาดยุโรปหรืออะไรพวกนี้เราก็พยายามที่เอาเข้ามาแต่ว่ามันก็ยังติดที่ว่าการที่จะเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศตรงนี้ในแต่ละชาติเนี่ยมันจะเป็นซีรีส์จะมีการวางแผนระยะยาวอยู่ๆคงจะดึงมาเลยภายในเดือนครึ่งเดือนเนี่ยคงลำบาก
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีวางแผนระยะยาวว่าเราจะทำอย่างไรมีจัดกิจกรรมอะไรแล้ววันนี้กิจกรรมใหญ่ๆอีเวนต์ใหญ่ๆหลายๆอย่างที่มีการจัดประชุมในบ้านเราบางงานเริ่มมีการเรียกประชุมจะเลื่อนไหมจะเปลี่ยนที่ไหมจะย้ายฐานไหมตรงนี้เราต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้กิจกรรมพวกนี้ยังอยู่
ค่ะ
ภาพที่ออกไปคือประเทศไทยยังต้องมีความมั่นใจทุกภาคส่วนต้องช่วยกัน
ค่ะ
ว่าทำยังไงลักษณะคล้ายๆเป็น Trust Thailand ทำให้ประเทศไทยมีความมั่นใจว่ามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยยังมีความปลอดภัยจากโรคอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าในปัจจุบันนี้อาจจะบางหน่วยงานอาจจะยังไม่กล้าพูด 100% แต่เราต้องมีการเปิดเราต้องเปิดข้อมูลข้อเท็จจริงให้กันเพราะไม่งั้นข่าวจริงข่าวปลอมมันก็จะมาแชร์ความมั่นใจตรงนี้ออกไปครับ
ค่ะคือถ้าเรามองในมุมบวกเราไปดึงตลาดอื่นมาได้จริงถ้าคิดเป็นรายได้เฉลี่ยต่อหัวที่เขามาเที่ยวเนี่ยถือว่าเทียบจีนได้ไหมคะ
ครับ ยังไม่ได้เพราะว่าจำนวนคนจำนวนเม็ดเงินที่เขามาใช้เนี่ยมันต่างกัน
ค่ะ
นะฮะต่างกันไม่ต่ำกว่า
จีนเท่าไหร่คะต่อหัวที่เขามาใช้จ่ายในบ้านเรา
ต่อหัวเดือนต่อหัวคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่มาเที่ยวบ้านเราเนี่ยก็วันต่อเฉลี่ยต่อวันวันหนึ่งก็ประมาณ 2-3 พันบาทต่อคน้
โอ
นะครับที่มีการ
ถ้าเทียบกับอินเดียที่เป็นตลาดรอง
ก็น่าจะประมาณ 50%
ค่ะ
นะฮะรายได้จะต่างกันอยู่พอสมควรในการใช้จ่ายในการใช่ครับใช่ครับ
คือหายไปเป็นเท่าเลย นะคะ
แล้วก็คือเขาเองอินเดียเขาเองเขาก็มองอยู่ว่าเขาก็มาเที่ยวบ้านเราอยู่แล้วนะครับเราไปเร่งเข้ามาเขาก็ยินดีที่จะมาเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่กลุ่มตลาดก็ยังมีอีกหลายหลายส่วน
อีก ทีนี้อีกหนทางหนึ่งคือถ้าอย่างนั้นเราหันมากระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศได้ไหม
ส่วนนี้คือที่เรากำลังเร่งทำกันอยู่เรากำลังเร่งทำท่องเที่ยวในประเทศเราออกโปรโมชั่นต่างๆเพื่อดึงดูดใจนักท่องเที่ยวคนไทยที่มาเที่ยวกันแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าวันนี้คนไทยเองเราก็ยัง
ค่ะ
panic กันอยู่เรายังมีความตระหนกตกใจกันอยู่บางทีขึ้นรถเดินขึ้นรถไฟฟ้าเห็นบางคนใส่หน้ากากบางคนไม่ใส่ตกลงไม่มั่นใจคนที่ใส่เป็นหรือคนที่ไม่ใส่เป็น
ค่ะ ค่ะ
มันก็ยังมีความไม่มั่นใจกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
คือก็จะเห็นภาพลุกฮือออกไปจากรถไฟฟ้าหรือร้านอาหาร
ใช่ครับใช่ครับหรือว่า ตอนนี้ก็ยังมีภาพอยู่อย่างบางทีเวลาในร้านอาหารทานมีใส่แมสเข้ามาเป็นพูดภาษาที่ภาษาจีนบ้างอะไรบ้างบางคนก็ตื่นตระหนกตกใจซึ่งตรงนี้ก็ต้อง
ค่ะ
control ให้ได้ว่าเราจะอยู่ตรงไหนส่วนอีกตลาดหนึ่งที่เรามองว่าควรที่จะต้องสนับสนุนก็คือภาครัฐอาจจะต้องเร่งในการเดินทางของภาครัฐด้วยนะครับหน่วยงานรัฐบาลต่างๆก็เร่งพรบงบประมาณออกมาหรือมีงบประมาณออกมาที่ใช้ในการเดินทางดูงานศึกษาดูงานได้หรือแม้กระทั่งองค์กรปกครองท้องถิ่นต่างๆเที่ยวข้ามจังหวัดเที่ยวข้ามอบตเที่ยวข้ามอำเภออะไรอย่างนี้ได้ไหมให้มันมีการหมุนเวียนเพื่อเม็ดเงินมันหมุนเวียนกันรอบๆนะครับงบประมาณต่างๆอัดฉีดมาอย่างโครงการเดิมที่เคยใช้ชิมช็อปใช้เอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆพวกนี้ลองกลับมาดูว่าทำยังไงที่
ค่ะ ค่ะ
คนไทยจะได้ประโยชน์เยอะขึ้นหรือทำอย่างไรที่ผู้ประกอบการจะมีการได้ประโยชน์จากพวกนี้เพิ่มขึ้นเพื่อเอาเม็ดเงินนั้นมาหมุนเวียนในระบบให้มันได้หรือมาต่อท่อหายใจก่อนที่จะต้องหยุดกิจการกันลงไปครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ดร.วสุเชษฐ์ได้ไปประชุมกับทางกระทรวงการท่องเที่ยวมาใช่ไหมคะเริ่มจะมีแผนการเป็นรูปธรรมแล้วหรือยังว่าเราจะแก้เกมนี้ยังไงข้อ1
ครับ ครับ
2 3 4
ตอนนี้ก็เริ่มมีนะครับคือระยะสั้นเนี่ยก็จะเป็นทางททท.ก็จะเริ่มบูมในการทำตลาดในประเทศส่วนคือแยกกันทุกส่วนทุกคนร่วมกันทำงานหมดในประเทศก็ทำตลาดเร่งในประเทศเร่งออกโปรโมชั่นเร่งออกแคมเปญทุกภาคส่วนใครที่มีโปรโมชั่นอะไรช่วยลดราคาเพื่อเอามาช่วยได้แต่เรื่องราคาเราก็คุยกันอยู่ว่าเราคนไทยด้วยกันเราก็อาจจะไม่ฉวยโอกาสกันคือไม่ใช่ว่าพอคนน้อยปุ๊บจะต้องมากระหน่ำลดเขาเองเขาก็แย่อยู่แล้วอะไรที่เราซื้อราคาปกติเขาได้เราก็ช่วยเขาแต่อะไรที่มันมีแรงจูงใจเพิ่มขึ้นก็ว่ากันไปนะครับในส่วนต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ทีมทำงานต่างประเทศก็เร่งเดินตลาดกันเต็มที่ทำรถโชว์ทำอะไรต่างๆกันนะครับทุกภาคส่วนร่วมกันทำเต็มที่เพื่อต้องการให้มันมีนักท่องเที่ยวเข้ามาต้องอย่าลืมว่าบางทีหลายๆท่านอาจจะมองว่าทำไมกลุ่มท่องเที่ยวถึงเรียกร้องอะไรเยอะจังเราก็ต้องบอกว่าณวันนี้
ค่ะ
อย่างที่หลายๆท่านเคยบอกว่าการท่องเที่ยวเป็น หน่วยงานที่ทำรายได้หลักเข้าประเทศเป็นอันดับ1อันดับ2เราก็ต้องเรียนตรงๆว่าเราทำจริงๆ
ค่ะ
เดือนหนึ่งเนี่ยเรามีเงินจากต่างประเทศเข้ามาในบ้านเราเนี่ย 5-6 หมื่นล้านบาทเราทำได้เอาเงินจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาคนไทยเราจะบูมเที่ยวเมืองไทยยังไงกันก็ตามนะครับมันก็ยังเป็นท่อเดิมเป็นเงินในกระเป๋าเงินในบ้านเราเหมือนเดิมที่เราหมุนเวียนกันแค่มีสภาพคล่องที่หมุนเวียนกันแค่นั้นเองแต่ว่าเราไม่มีเม็ดเงินจากข้างนอกเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะฝืดไปทั้งระบบร้านอาหารไม่มีคนเข้า ทำไมจะมองว่าฝืดยังไงคนปลูกผักคนปลูกข้าวขายไม่ได้คนเลี้ยงหมูขายไม่ได้ไม่มีคนมาทานอาหาร
คือกลายเป็นห่วงโซ่กระทบไปหมด
ใช่ครับมันก็จะเป็นภาพใหญ่
ค่ะ
ที่รวมกันตรงนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราอาจจะยังไม่เห็นผลแต่หลังจากนี้อีก1สัปดาห์2สัปดาห์ทุกสถานการณ์เริ่มจะมีผลกระทบเป็น butterfly effect ไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ ท้ายที่สุดแล้วภาคเอกชนต้องการให้ภาครัฐช่วยอะไรที่จะช่วยได้มากที่สุดณเวลานี้คะ
สิ่งที่เราดูอยู่เพราะว่าเมื่อวานนี้รัฐบาลภาคครม.เศรษฐกิจก็ประชุมกันมีนโยบายออกมาหลายๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีเรื่องพักเงินต้นเรื่องอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยตอนนี้ส่วนที่เราอยากได้ก็จะมีอยู่3ส่วนด้วยกันส่วนที่1คือภาระหนี้เดิมที่ทางผู้ประกอบการมีอยู่นะครับอย่างที่บอกว่าจะเป็นการ ผ่อนการชำระผ่อนภาษีโอเคตรงนี้เราก็ต้องขอบคุณภาครัฐว่า
ค่ะ
ถึงไม่ผ่อนเราก็อาจจะยังไม่มีปัญญาจ่ายอยู่แล้วนะครับในการพักเงินต้นให้ชำระแต่ดอกเบี้ยต้องเรียนเลยว่าตรงนี้
ค่ะ
ภาพจะดูเหมือนจะดีพักเงินต้นจ่ายดอกเบี้ยแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าคนที่เป็นหนี้จริงๆแล้วเนี่ยดอกเบี้ยเกิน 50% ของเงินที่ชำระในแต่ละงวดสมมติเดือนหนึ่งเนี่ยต้องชำระ 10,000 บาทเราโดนดอกเบี้ยไปละ 8,000 บาทเงินต้นแค่ 2,000 บาทเองเพราะฉะนั้นดอกที่
ค่ะ
8,000 ตรงเนี้ย
คือจ่ายดอกยังไงก็ทบต้นได้ยากก็ถือว่าเยอะอยู่
ก็ยังเยอะอยู่ ก็ยังคิดว่าก็คงยังไม่ไหวเพราะฉะนั้นในภาคหนี้เก่าตรงนี้เนี่ยคงต้องมานั่งคุยกันว่าอาจจะมีการผ่อนชำระในบางส่วน
ค่ะ
หรือเป็นไปได้หรือไม่ในบางที่ที่รัฐบาลซับซิไดซ์ในเรื่องของคุยกับสถาบันการเงินว่าดูแลเรื่องดอกเบี้ยปัจจุบันอาจจะมีอยู่ 5% รัฐบาลช่วยซับสักครึ่งหนึ่งได้ไหมนะครับเพื่อให้มันไม่ต้องเป็น NPL
ค่ะ
ประเด็นที่2คือมาตรการทำอย่างไรที่ให้มีสภาพคล่องอย่างวันนี้เราประชุมกันเนี่ยเราก็ทำมาตรการเราอยากได้เงินหมุนเวียนเนี่ยสักก้อนใหญ่ๆสักก้อนหนึ่งเพื่ออาจจะตั้งขึ้นมาสักแสนล้านเหมือนอย่างเมื่อวานตั้งงบประมาณมาสักแสนล้านแล้วก็มาหมุนเวียนกันทั้งระบบอันนี้ไม่ใช่เงินแจกเงินให้เปล่าเป็นเงินเพื่อมาอุดหนุนสภาพคล่อง
ค่ะ
อนุมัติให้ผู้ประกอบการที่อยู่ในวงการท่องเที่ยวทุกภาคส่วนของการท่องเที่ยวเลยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้าใหญ่หรืออะไรต่างๆเพราะอย่างเมื่อวานมีบางคนบอกว่าเอ๊ะได้เฉพาะรายใหญ่ๆอย่างน้ำมันให้เครื่องบินไม่ให้รถไม่ให้เรือ
ค่ะ
นะครับตรงนี้คือเข้ามาเป็นกองกลางเลยของการท่องเที่ยวทั้งหมดแล้วก็ทุกคนมาดูกัน เงื่อนไขการชำระคืนก็มีตั้ง step 1 2 3 4 เงื่อนไขในการปล่อยเงินกู้ แบบเดิมที่แบงก์เคยทำดู NPL ไหมอะไรไหมอาจจะมีบางอย่างที่ถ้าเขาไม่ติด NPL เขาคงไม่มาขอวงเงินกู้ตรงนี้เพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูว่าจะมีวิธีการยังไงที่จะอัดฉีดเงินพวกนี้เข้าไปเพิ่มเติมเพื่อให้ มันอยู่ในสภาพคล่องหรือว่าเขาสามารถไปเลี้ยงพนักงานเขาให้อยู่รอดในช่วง3เดือน6เดือนนี้ไปได้ก่อน
ค่ะค่ะ
ส่วนต่อไปก็คือในส่วนของการสร้างงานทำยังไงที่จะมีการสร้างงานเพิ่มขึ้นสร้างรายได้เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวในประเทศ การนำนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาหรืออีกประเด็นหนึ่งที่เราคุยกันวันนี้ก็คือว่าในภาคส่วนของขนส่งนะครับในรถโดยสารเนี่ยที่ผมเรียนไปแล้วว่าในส่วนกลางตรงนี้จอดอยู่ 5-6 พันคัน ลองคุยกันหารือกับภาครัฐได้ไหมว่าในปัจจุบันเรามี PM 2.5 อยู่ด้วยเราสามารถ ที่ภาครัฐเคยออกนโยบายห้ามรถบรรทุกห้ามรถต่างๆวิ่งในบางเวลาเราขอความร่วมมือจากภาครัฐว่าข้าราชการต่างๆเนี่ยงดเอารถยนต์เข้ามาในส่วนกลางแล้วจัดรถบัสพวกนี้รัฐบาลซับซิไดซ์ส่วนหนึ่งหรืออาจจะเป็นต่างๆหาวิธีในการนำเงินมาช่วยแล้วก็นำ
ค่ะ ค่ะ
คนเข้ามาในเมืองเพื่อลด PM 2.5 จากรถยนต์ต่างๆขึ้นมาลดภาวะการจราจรติดขัดในนี้ขึ้นมาเราสามารถทำได้ไหมใช้วิกฤตตรงนี้มาเป็นโอกาสในการพัฒนาระบบต่างๆได้ไหม
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างในส่วนของโรงแรมในส่วนของร้านอาหารก็จะใช้ในช่วงเวลาตรงนี้ที่เป็นช่วงว่างถ้าเขามีศักยภาพเราก็จะทำการ ฟื้นฟูมีการอบรมมีการจัดสร้าง เตรียมความพร้อมต่างๆเมื่อถ้า6เดือนมันผ่านมาแล้วปุ๊บเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
สถานที่ต่างๆเรโนเวทเอาคนมาอบรมเอาคนมาสร้างความรู้อะไรต่างๆเพิ่มขึ้นให้มีความมั่นใจนักท่องเที่ยวที่จะกลับมาในอนาคตครับ
ค่ะค่ะวันนี้พอจะเห็นภาพรวมของภาคเอกชนต้องขอบพระคุณดร.วสุเชษฐ์นะคะรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณผู้ชมคงจะพอเห็นภาพกันบ้างแล้วแหละว่าเราจะแก้เกมอย่างไรได้บ้างแม้ว่าจะเป็นวิกฤตแต่ก็ต้องผ่านพ้นไปให้ได้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามฮาร์ดคอร์ข่าวกันต่อค่ะ